จัดเต็มกว่าเดิมดุกว่าเดิมโหดกว่าเดิมด้วยชุดแต่งมูลค่ากว่า สองแสน บาทมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกัน ที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าโหดกว่าเดิมดุกว่าเดิม จัดเต็มกว่าเดิมมีอะไรกันบ้างของเรา V-Cross ตัวนี้เนี่ยจะมาด้วยสีของโทนที่เรียกว่าโทนฮิตเนาะเทาแลมโบของเรานั่นเองนะครับตกแต่งสติกเกอร์นี่เลยเห็นชัดๆกันอย่างนี้เลยนะครับมีสติกเกอร์ลายตรงฝากระโปรงนี่ลายเดียวกับหลังเสื้อเลยนะครับเป็นของตัว Master of All Road มาดูภาพรวมกว้างๆครับจะมีการตกแต่งพิเศษในส่วนของกันชนหน้าครับ bumper guard หน้าเนี่ยมีการแปลงเลยนะครับ bumper ตัวนี้ก็เป็นตัวของ Iron Man ที่ทำออกมาเป็นซีซั่นสองนะครับเขาทำมาเนี่ย ตอบโจทย์กับในลักษณะของการใช้งานหลากหลายมากนะครับนี่มีใครสามารถเอาไปใส่ตรงนี้ที่เขาเจาะมาเนี่ยนะครับสามารถเอามาใส่เสาอากาศสูงๆได้ด้วยนะครับไว้ติดวอลในการที่สื่อสารกันเวลาเข้าป่าได้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยทำนอกเหนือพิเศษนะก็คือเรื่องของการใส่ light bar ตัวนี้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี แบบตรงนะครับสว่างมากนะไม่แยงตาด้วยนะเวลาเราเปิดกลางคืนเนี่ยคือทิศทางในการวิ่งไปเนี่ยตรงออกไปเลยนะครับยังมีในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์เป็นไฟตัดหมอกที่สวยงามมากผมว่า มันเล็กก็จริงนะครับแต่ว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยโอ้โหตอบโจทย์ได้เยอะคือวัตต์เขาสูงนะแต่มันไม่ร้อนอ่ะปกติพวกนี้เราจะเห็นว่าคนเล่นแนวนี้จะรู้ว่ามันจะร้อนมากอังไม่ได้เลยนะสองฝั่งซ้ายขวาทำออกมาแบบสวยงามมากครับคือทำมารับกับไฟหน้าของเราที่เป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับตัวนี้เปิดปิดแยกกันได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเปิดไฟหน้าแล้วติดกันหมดนะครับแยกกันครับแยกสวิตช์บางคนยังห่วงเรื่องเซ็นเซอร์ครับยังมีเซ็นเซอร์ Parking Aid นะครับนี่เขาย้ายตำแหน่งมาไว้ด้านนอกเลยนี่นะครับสี่จุดเหมือนเดิมยังคงอยู่ครับย้ายตำแหน่งมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับผมขับมาก็ปกติเลยนะครับตำแหน่งของป้ายทะเบียนสามารถติดตั้งได้ปกติเลยนะครับมีการหักเอียงมุมให้รับกับองศาของตัวกันชนหน้าสวยงามครับ กันชนหน้าตัวนี้นอกเหนือจากการเล่นโทนสีดำแล้วนะครับด้านล่างมีการเล่น bumper guard ด้านล่างนะครับออกโทนสีเงินเงินเลยแล้วก็เล่นด้วยสีแดงตรงนี้หูลากสองฝั่งสีแดงเลยสวยงามอ่ะผมผมผมว่ามันเด่นตานะครับใช้งานได้จริงนะใช้งานได้จริงเลยนะครับตัวนี้เขายึดกับตัว body ของรถตัวแชสซีเลยคันนี้มีการปรับแต่งความสูงของรถเป็นพิเศษด้วยนะครับเอาล้อก่อนล้อล้อตัวนี้เป็นของ Fuel นะครับเป็นลายเรียกได้ว่า เป็นลายนิยมอันนึงของกลุ่ม โฟร์ wheel อะนะครับตอนนี้มันจะมีพวก magazine พวกรูพวกเป็นลายรูลายล้อลายก้างปลาอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ตัว Fuel ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมอันนึงเหมือนกันนะครับ มีออฟเซ็ต พอสมควรนะครับไม่ไม่ไม่มากไม่น้อยเกินไปเอาดูแบบให้ดูหรูๆล้นๆเรียกหรูๆล้นๆนะครับตัวนี้มาด้วยขนาด ยี่สิบ นะครับเรารัดยางขนาด สามสิบสาม แต่ก็มีเสียงหน่อยนะแอบมีเสียงหน่อยแต่โคตรหล่อนะครับมาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างนะครับ ตัวของโช้คอัพกันก่อนนะครับโช้คอัพหรือว่าตัว strut นะครับ strut ตัวนี้เป็นของ Iron Man นะครับในรุ่น เอ่อ foam cell นะครับมีการปรับเปลี่ยน coil spring ครับมีการใช้ในรุ่นของตัวที่มันมาซับแรงกับตัวของโช้คอัพได้เป็นพิเศษเลยตัวนี้นะครับเรียกได้ว่า smooth อะนะครับไม่กระด้างแล้วก็ไม่นิ่มไม่ย้วยนะครับไม่พอครับเราจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของปีกนกบนด้วยเรียกได้ว่าเซตนี้เนี่ยครบกับชุดตัวนี้เอาอยู่เลยครับเรียกได้ว่า test กันแล้วเอาอยู่จริงๆเอาล่ะบนนี้เลยมา test กันเห็นๆนะครับ rack ตัวนี้นะครับเป็น rack ของ Iron Man เลยนะครับเรียกได้ว่ารองรับน้ำหนักได้ ผมว่าผมว่ามันมันโอเคนะน่าจะมาสองร้อยโลนะสองร้อยโลได้สบายๆตัวนี้มีการแก้จากรุ่นแรกนะครับขนาดประมาณเมตรสองคูณเมตรห้านะนะครับแล้วมันยังสไลด์ไปหน้าสไลด์ไปหลังได้ด้วยนะครับอยู่ที่การวางตำแหน่งของเราจะวางเต็นท์วางอะไรก็แล้วแต่ข้างบนหลังคาได้สบายเลยหรือว่าจะมัดของอันนี้ confirm นะครับน้ำหนักใช้ได้เลยนะครับเอามาดูข้างล่างกันต่อ ด้านล่างนะครับยังไม่หมดก็จะมีส่วนของบันไดข้างแน่นอนนะครับสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะครับซีซั่นสองจะมาแบบเปล่าๆไม่ได้นะครับในเมื่อแปลงแล้วเนี่ยต้องตอบรับกันทั้งคันตัวนี้ไม่เหมือนรุ่นแรกนะรุ่นแรกจะเป็นโครงรับมาตั้งแต่กันชนหน้ายาวมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นในรุ่นนี้แยกอิสระจากกันครับนั่นแปลว่าจะทำให้ดูแล้วโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมนั่นเองเรื่องความแข็งแรงทนทานอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเขานะครับอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ว่าดีกว่าแน่นกว่าของมาตรฐาน standard เดิมด้วย ไม่ยวบเลยนะอันนี้ไม่ยวบเลยเอาเอาจริงๆแน่นมากนะครับแล้วก็ในส่วนของโช้คหลังนะครับยังเป็นโช้คแบบ foam cell นะครับก็เป็นของ Iron Man เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าปรับความหนืดให้เหมาะกับรถของ V-Cross ของเรา ในส่วนของกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายตัวนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับให้ตอบรับกับชุดด้านหน้านะครับแน่นอนแหละรุ่นใหม่ก็ต้องใช้ไรกว่าเดิมโฉบกว่าเดิมดุกว่าเดิมนะครับคอนเซปต์นี้นะครับในส่วนของเซ็นเซอร์ Parking Aid นะครับสี่ตัวนะครับด้านหลังสี่เนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับชุดเรดาร์นะครับชุดเรดาร์ blind spot ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับการทำงานของอุปกรณ์เรื่องของความปลอดภัยในรถยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับแหมโลโก้เขานี่อยู่ตรงไหนก็เจอไปหมดเลยนะนะครับตัวด้านหลังนะครับนอกเหนือจากออกแบบได้แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นเหล็กอยู่แล้วนะเหล็กแข็งแรงเลยยังมีชุดลากพ่วงนี่ชุดลากพ่วงตัวนี้สามารถปรับได้ด้วยนะนะครับสามารถดึงหรือว่าถอดออกเลยก็ได้นะถ้าใครไม่ใช้ก็สามารถถอดได้เลยเป็นตัวสลักนะครับหรือว่าสามารถปรับดึงให้มันถอยมาอีกก็ได้นะครับหมายความว่าเวลาที่เอาไปใช้งานเช่นลากรถลากเรือลากบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถใช้งานได้ปรับขนาดตามความเหมาะสมของเราได้ด้วยมาดูไฮไลท์ของซีซั่นสองของเราครับที่บอกว่าหรูดุดันเนี่ยมันไม่ใช่แค่คอนเซ็ปต์ตรงนั้นนะครับนี่เลยไฮไลท์เรานะครับด้านหลังเห็นไหมครับดูหรูมากเลยนะครับแบบโอ้โหออกแบบมากันแดดกันฝนกันลม มันไม่ใช่แค่นั้นครับอ่ะมาดูตอนนี้ผมปิดอยู่ใช่ไหมครับ เรา control กันด้วยไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ เปิดมาอุ้ยทำไมมืดจังค่ำคืนนี่ครับเราเปิดไฟได้นะครับไฟสามารถเปิดส่องสว่างเป็นเบอร์นะครับมี สองสาม เบอร์เนี่ยนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วปิดเลยนี่อย่างนี้ไม่ใช้งานแต่มันประเด็นตรงนี้ครับที่เราใช้งานได้กันจริงๆอันนี้ดีกว่านะครับกดทีเดียวแค่นั้นเองครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ นะครับจุดนี้เรียกได้ว่ารถหรูๆแบบนี้เนี่ยเขาใช้คอนเซปต์แบบนี้กันหมดแล้วนะครับเก็บของเก็บอุปกรณ์ต่างๆหรูครับใช้งานได้จริงนะครับ มีน้ำหนักวางได้ระดับหนึ่งเลยนะครับต้องบอกว่าวางน้ำหนักคือเด็ก สักหนึ่งคนเนี่ยขึ้นไปนั่งได้อะอย่างนี้นะครับอ่ะเวลาปิดล่ะ นะครับก็ออกแบบนี้ปิดครับนี่เราก็กดแค่ทีเดียวครับรีโมทคอนโทรลได้อยู่แล้วครับระยะสามเมตรห้าเมตรสบายๆครับก็พกไว้ด้วยแหละนะครับอย่างนี้เลยเนี่ยเวลาปิดนะครับเขาก็จะปิดเสมอกับตรงขอบกระบะเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าแม้แต่ละอองของฝนยังเข้าไม่ได้เลยนะครับอย่าว่าแต่แดดอย่าว่าแต่ลมอย่าว่าแต่น้ำเลยนะครับนี้แน่นหนาครับใช้งานได้จริงครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับกับการรีวิวในรอบนี้ของตัวรุ่นใหม่ของเรานะครับเรียกว่าซีซั่นสองไม่แพ้ซีซั่นหนึ่งแน่นอนนะครับก็อุปกรณ์ตกแต่งนะครับอย่างที่บอก สองแสน กว่าบาทนะครับลองดูซิว่าเป็นเราจะแต่งไหมใจถึงพอไหมนะครับกับการรีวิวในส่วนของซีซั่นสอง UNT X Iron Man นะครับ รอติดตามกันนะครับว่าเราจะเอาคันนี้เนี่ยไปลุยที่ไหนกันนะครับรอดูกันเร็วๆนี้แต่พบกันใหม่ครับ อีซูซุอึ้งไตความมั่นใจที่ต้องบอกต่อ สวัสดีครับ